เอา อัปเดตคริสต์มาส part 1เลยนะไอ้สัสอัปเดตคริสต์มาส part 1เพิ่มซานต้ากับเอลฟ์ใน <laughs> Holiday ครับ Holiday ครับได้จากกล่อง Holiday กล่อง Holiday มีโอกาสเกิด ทุกๆ1 นาที1 ใน 400แล้วดูกูสภาพนี้สัตว์ อะไรก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมเคออส แล้วก็เช่นเคยชอบเจอคลิปไม่มีคำหยาบ ถ้าใครไม่ชอบปิดคลิปไปได้เลย ซึ่งผมจะมารีวิว multiversal nightmare กับตัวอื่นๆที่ ได้มาแล้วประมาณ 50 ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เอามาใช้ แต่ตัวเนี้ยได้ใช้แน่ๆเพราะมันแรงมาก แค่ skill เดียวนะ มันก็คือ skill แรกเนี่ยแหละไอ้ Nightmare Beat ลมหัวใจ ลมหายใจความกลัว ลมหายใจฝันร้าย ฝันร้ายเหี้ยเลย คือแบบโดนลมหายใจแล้วแบบฝันร้ายเลยแบบโอ้โหตื่น ตื่นขึ้นเลย น่าจะเอาอันนี้ไปใช้ปลุกเพื่อนได้นะครับ เวลาแม่ง เล่นเกมมานอน เล่นเกมแล้วอยู่ดีๆก็ฟุบไปอะสามารถใช้ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้ skill เนี่ย <laughs> ปลุกเพื่อนได้เพราะเพื่อนจะฝันร้ายตลอดกาล ก็มันจะเป็นการปล่อยคลื่นออกมา คลื่นพลังกินปาก ของ multiversal nightmare ซึ่งมันจะเป็นระดับ Infinity นะ เออ ซึ่ง ผมลืมบอกไปว่า เอาง่ายๆคือ map นี้มันเพิ่ม Open All เข้ามานะ และนั่นคือรอยยิ้มสุดท้ายของผมนะ เพราะว่า มันไม่มีแล้วเนาะ ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงประมาณ 9,900 นะมึงก็เพิ่มอีก 10,000ไม่ได้เหรอ ก็เพิ่มเป็น 10,000ก็เพิ่มอีก 100ไปเลยไม่ใช่เหรอสัตว์ โอเค คือ skill มันจะสุ่ม damage นะ ตั้งแต่ 1,000จนถึง10,000อ่ะเออ 10,000กว่านะ ก็ cooldown เท่าไหร่นะเบอร์ skill Nightmare Scare ก็นั่นแหละไอ้ กรีดร้องแบบ Nightmare <laughs> กรีดร้องแบบฝันร้ายก็มันใช้ไม่ได้นะ skill มัน แบบ คือมันใช้แล้วมันก็ bug อย่างนี้เลยอะคือมันคำรามแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะไม่มีวัน กลับมาเลย เอ้าไอ้ โอ้ แชทกูเป็นเหี้ยอะไรนักหนา ไอตอนที่จะอัด Unsubly Universe Incident แชทแม่งก็ไม่มีวันหายอีก ครั้งนี้แม่งหายตลอดกาลเลย แม่งโคตรตรงข้ามเลยนี่หว่า แม่งเหี้ยชิบหาย <laughs> เกมกู นี่กูจะอัดคลิปแบบดีๆได้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูจะรีเซ็ตยังไงล่ะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ไปรีเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าไม่ได้ออกเซิร์ฟเวอร์ด้วย แต่ว่าอะไรรู้ไหม เปลี่ยนตัวละคร เบอะ จบ อันนี้ก็คือทำอะไรก็ไม่รู้นะ มันทำให้เลือดมันลดนะ แต่สกิลข้างๆเนี่ยกากนะ เออ บอกเลย แม่งกากโคตรนะ อย่าไปใช้นะ ใช้สกิลนี้ดีกว่านะ คูลดาวน์แค่ประมาณ 10 กว่าวิเองนะครับ เนี่ย 14 นะวิเนี่ย เออ อันเนี้ยแหละ กี่วิ ดูกี่วิ โอ้ ดาเมจอย่างน้อย สกิลคูลดาวน์ 11 วิ เป็นไง แค่ 14 วิ ห่างกัน 3 วิ เออ กูว่าใช้อันข้างหลังนี่แหละดีสุด เบอะ อย่างน้อยมันแค่ 11 วิอะ ก็ทำดาเมจควบคู่ไปเลยดิ อย่างนี้ไง ทำดาเมจอีกอันนึง ทำดาเมจไม่โดนอีกอันนึง โอ้ย ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะกระโปกมาก <laughs> เรียกได้ว่าหายากโคตรกระโปกนะครับ อย่าไปใช้เลยนะครับ มันบอสเก่งแต่ตัวนี้มันกาก กากแค่สกิลสองสกิลอะ โดยเฉพาะสกิลตรงกลางอะโคตรกาก ไปใช้สกิลนี้ดีกว่านะครับ บอกเลย เยี่ยม นี่คือตัวที่มันมาเกาะมาหลังไอ้ multiversal nightmare นะครับ ก็แต่กากกว่านะ เบอะ ก็คือ The Sin Sister Sinner One นั่นแหละ อ่านผิดขออภัย ซึ่งสกิลมันแบบไม่แนะนำไม่ใช้มากเลย โคตรกาก สกิลแรก คุณจำเสียงเพลงนี้ได้ไหม ใช่แล้ว มันคือเสียงเพลงไอ้เวรนั่นไง กูเกลียดเสียงเพลงไอ้เวรนี่ ฟังดีๆ นี่แหละ ไอ้เสียงเพลงวันนี้โคตรกาก ไอ้โคตรเกลียดเลย โคตรเหี้ย <laughs> ดาเมจประมาณ 200 กว่า ไม่ 200 กว่า 200 เลยแหละ คุณจำเสียงเพลงนี้ได้ นั่นแหละ ไอ้ map Timeless trollge Incident น่ะ เออ ไอ้ตัว Demonic Troll อะ trollge เออ โคตรแย่เลย โคตรเหี้ย แม่งไอเสียงเพลงนี้ทำให้ผมหลอนหูแล้วผมไม่กล้าหามันอีกตลอดกาลเพราะมันหายากเกินไปอะหายากกว่า ไอพอกโทรตาย แต่ตอนนี้พอกโทรหาไม่ได้ damage 200นะอันนี้ cooldown nothing ไม่มี <laughs> เป็นหมัดโง่ combat เลย เชียเล่นแบบฟุตเยอะ แล้วก็กาว smash ติดกาวเลยมึง cooldown 6นะครับแต่ว่า damage ข้างๆเดียวปัญญาอ่อน คือแม่งยังไงอะไอสัตว์ แม่งไม่นับ 1,000อะมันไม่ถึง 1,000อะ แต่แม่งกากกว่า 1,000 เสียคำนวณไม่ได้ cooldown 6 วิโคตรกาก เอาเป็นว่า อ๋อรู้แล้ว480เหี้ยโคตรกาก ดูยังไงมันก็กาก ตายได้ โอลาโอลาลาโอลา skill แม่งเผลอๆไอ้ skill ได้เนี่ย cooldown นานกว่าไอ้ Nightmare Beast แต่ก็ต้องเข้าใจแหละความหายากมันแบบกระจอกมาก เอ้ยไอ้ Nightmare ไอ้ multiversal nightmare มันได้จากไอ้ Nightmare Orb นะครับได้จาก Nightmare Boss ด้วยเกิดทุกๆ40 นาทีนะครับ ระวังด้วยใครออนไลน์อยู่แล้ว บอสมันรู้ว่ามึงอยู่ตรงไหนนะ <laughs> มึงตาย ก็วิธีการได้คือหาไอ้ตรงนี้มาเลย ตามเนี้ย Gaster ปรับโฉมใหม่นะครับใครที่มี Gaster อยู่แล้วนะครับก็จะโดนลบออกไอเวนี่ก็ด้วยไอลาดบีเนี่ยกูโคตรเกลียดเกมนี้เลย หลังจากที่แม่งไอลบ2ตัวนั้นเสร็จปุ๊บกูแม่งเกลียดเกมนี้ขึ้นมาทันทีเลยว่ามันไม่มีตัวเหี้ยอะไรกูใช้ ตอนแรกแม่งก็ rework Gaster ไปแล้วแล้วแม่งก็เสือกลบลาดบีแต่กูก็ไม่ลบ แต่พอมา rework ใหม่ครั้งนี้แหละแม่งลบ2เลยโคตรกวนตีนหน่อยสัตว์ แล้วก็ anti ครับเหมือนจะเป็น ขวดที่เอาไว้ได้ไอ้ Reaper มั้งแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโทเกะคอกับสามอันนี้ก็จะเป็น Ruler Spirit นะ ได้เฮียอะไรไม่รู้ได้ Call of Duty ไม่ใช่สัตว์ อันนี้ก็จะได้ Weeping กับเทลกายตรงนู้นนะ ที่จริงเกือบได้เทลกายแหละแต่ว่าแบบมันกวนตีนอยู่ไงใช่มันไม่ drop ไม่เปิดดู item ดีกว่าแต่ที่รู้ก็คือกูมี4ไอ้ขวดนี้แล้วนะเพราะว่าแม่งเกิด เข้าวิธีการได้คือปัญญาอ่อนนะเบอร์ วิธีการได้8 นาที <laughs> พอง หา5ขวด Demonic นะครับเห็นชื่อแล้วจะกำหมัดมากเลยหายากเกิน แล้วก็ Equiply Soul กับ ไอ เทียน อ่านชื่อแม่งไม่ออกแต่ที่เรารู้ก็คือเทียนได้จากกล่อง หายากสัสๆ Equiply Soul นะครับได้จาก ไอเทียนนั่นแหละ300,000 บาทนะครับหาไม่ยากนะครับ จริงเหรอ แต่ก็ไม่น่าแหละนะครับ คนเกลือๆอย่างเรานะ เปิดไปนะไอ้เหี้ย4 ล้านบาท <laughs> เปิดไปอันนี้ <laughs> อันนี้เปิดไปกี่กล่องนะครับพี่โอ้น่าจะเกลือน่าดูนะครับโอ้บอกเลย sad ชีวิตของคนเราเนี่ยโอ้โหแบบไอ้เชี่ยน้ำตาแทบไหล <laughs> 4 ล้านบาท ใครเห็นนี่แบบบอกในใจเลยไอ้เหี้ยมึงเกิน <laughs> เกลือเกินถึงเวลาแล้วสินะ เอามันเลย ฉันคือเจได ฉันคือผู้ที่ใช้ lightsaber ตำนาน lightsaber ที่มันเรียกว่าไหนไหนมีดไอตัวนี้ข้างๆที่จะกระจอก แต่หาได้ง่ายนะตามภูเขานะไปซื้อเลย ราคาไม่กี่บาทเองนะ คนเกลือๆอย่างเราก็ซื้อไปเถอะนะ เพราะว่าเกลือ อย่างน้อยอันนี้ก็ได้100%แถมดีในการฆ่าบอสด้วย โดย skill เฉพาะ skill ตรงกลางแม่งโคตรดี อันนี้ damage 500นะ800สัตว์เบอร์ไอเชียแม่งยิ่งกว่า800ดีกว่า800เท่าไหร่วะนะใครเวนี่ให้ตายก่อนแล้วกัน อีเออตัวไหนเลือด1,000ตัวนี้ เอ้ย damage จะเท่าไหร่กันเชียวสัตว์850 750เออใช่750ซึ่ง damage ข้างๆที่จะอย่างน้อยก็ดีกว่าไอเวนนั่นอะถึงแม้จะมี cooldown skill ก็ตาม cooldown 2เออก็ดีดีเฮียดีกว่า ดีกว่า ได้ง่ายกว่าด้วย ชาวเกลืออย่างเราได้อยู่แล้วเกิดมันได้อยู่แล้วอะชาวเกลืออย่างเราอะแล้วก็ sniper นะเล็งหัวคมๆ <laughs> skill ในตำนานดี ใครที่เล่นเกมแนวยิงปืนนี่ก็อาจจะอยากเป็นเหมือนกันนะ damage 3,000เบอมันดีในการฆ่าบอสอย่างเช่น ไม่ใช่ไอตัวอันนูไอแล้วก็เอแวมไอแวมนี่ก็กระจอกอันโนอานี่เลือดพันหรือหมื่นก็จำไม่ได้ กูยิงให้เดินก่อนเถอะไอสัตว์ยิงไม่โดนสักทีเลยไอ้เหี้ยมึงใช้ระยะไกล ระยะไกลหรือระยะไกลไอ้เหี้ยอะไร sniper เออ damage 2,500กับ3,000นะครับ ซึ่งกลางกากกากมาก แล้วก็ your friend help you ปัญญาอ่อนไอสัตว์ไม่ใช่ อันนี้มันล่องหนนะครับ ไอเฮาเฮาเฮาผมมีคลิปจะมาให้ทุกคนดูนะครับก็ ถ้าทุกคนไปดูในช่องเฟดดี้ไอ้มอดมอดเฟดดี้นะครับ แล้วก็ไปกดไอ้คลิปอันแรกสุดอะแล้วก็ <laughs> อยู่ไปที่คอมเมนต์อะผมจะมีลิงก์คลิปให้อยู่นะ เป็นคลิปที่แบบ unlimited มากเป็นคลิปเป็นนั่นแหละเบอร์ ซึ่งคลิปอันนั้นมันแบบมันดีมากเลย ถึงขนาดที่ว่ามอสมอสเฟรดดี้ต้องถูกใจผมเลยอะเออ คือแบบโอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ยไม่ถูกใจก็ไม่ดีอ่ะ ถูกใจก็คือดีอ่ะเออ มีใจ เอ้ย มีไอคอนมอสมอสเฟรดดี้เห็นไหมโอ้โห ขนาดเขายังชอบเลยทำไมคุณจะไม่ชอบอ่ะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นลองไปพิมพ์หาดูนะครับ แต่ว่ามอสมอสเฟรดดี้อาจจะพิมพ์หายากนิดนึงครับ เพราะว่ามันช่องกากครับ อย่าไปดูเลย ดูว่าคลิปที่ผมส่งพอก็พอแล้วนะครับ ก็กดติดตามแล้วก็ดูคลิปที่ผมส่งนะครับ กดติดตามแต่ไม่ต้องดูแล้วก็นี่คือการโปรโมทช่องที่ดีมากเลย โปรโมทช่องใครเพื่อนกูเอง ช่องทำแต่DC 2แล้วปัญญาอ่อน <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอจบลงแล้วนะครับ เอาขำๆนะ อันสุดท้ายเนี่ยเอาขำๆนะไอ้เหี้ยอย่าซีเรียส ไม่งั้นชีวิตคุณก็อาจจะได้เปลี่ยนแปลงจักรวาลเล็กน้อย โอ้โอ้กายโฮเลยดะ The Fed Fat Bear เอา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 ขอเดินรอบๆแล้วกันนะสำหรับใครที่กดติดตาม เออก็อยู่นั่นแหละไอเวนนั่นนะฮะ ใครที่มีไอพวก ruler ไอพวก anti ruler ไอพวก ruler galactic of guardian ก็ได้ Guardian of Galactic หรือ Galactic of Guardian ว่ากูไอเชี่ยปัญญาอ่อนแล้ว ประสาทหลอนแล้วสัตว์เอ้ยมันมีทางลับเข้าไปอยู่นะเวนนั่นใครวะนะ